ครับสวัสดีพี่น้องครับผม รับชมกันอีกคลิปหนึ่งนะครับช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาว โอ้โหพี่น้องครับ อลังการงานสร้างอีกแล้ว ขุดลอกบึงครับ ลอกบึง ไม่รู้ว่าทีมไหนเป็นทีมไหนครับ เยอะ เยอะมากครับ ทีมนี้ได้ถอดฝาแล้วครับ ได้ถอดฝาครับ ไม่ถอดไม่ได้ครับ เดี๋ยวดูไปทีละทีมก็แล้วกันครับไม่รู้ว่าจะดูทีมไหนบ้างนะครับมีทั้งสีเขียวสีเหลือง อันนี้ทีมของ ป๋า อะไรวะ ชื่ออะไรวะป๋าทุยครับป๋าทุย อันนี้เป็น รุ่น10นะครับ โคมัสุครับ ตักงาน ขุดคิวนะครับขุดคิว โอ้น้ำยังมีตัวนี้ กินปลาพร้อมพี่น้อง ลอกให้เป็นบึงนะครับให้เป็นบึงเพราะตรงนี้มันก็เป็นห้วยนะครับเป็นห้วยที่ยังไม่ได้ลอกนะครับ ทีนี้จะทำเป็นบึงนะครับ โอ้ทีมนี้ใช้6ล้อครับ มาแล้วพี่หลงครับ โอ้ เขย่าคอเขย่าทั้งหลัง ทั้งไตครับ ยุบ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  FRR 210อ๋ออันนี้ถึงมีคัน6ล้อคันเดียวเนี่ย ก็ไปเล่นน้ำเสียหายหน่อย ใช่รถเสียหายไหมเนี่ย คิดว่าน่าจะใช่ครับ รถเสียหายครับ ทีม6ล้อสีเขียว FTR 240นี่ได้ขุดหลวมหน่อยครับ เป็นงานคิวขุดขนนะครับ <laughs> คิวขุดขน โอ้นี่ครับ ปักหลักไว้เลยครับ ใครจะเอาถึงตรงไหนถึงตรงไหนนี่ มีหลักนี่เสียบไว้ครับผม นี่เลย น้ำมันเขาสำรองให้มันมั้งครับเสีย
งานมันสำรอง
SY 215C ครับ รุ่นเครื่องยนต์6สูบนะครับ ช่วงล่างมันซ้ำกันมั้งครับเสียกับตัวนั้น
ทำงานครับ
ฮะ
ทำงาน
ช่วงล่างกว้างคือกันมันปะ
3 เมตร 20
ช่วงล่างเดียวกันกับตัวนั้นปะ
งานเดียวกันเลย
คือบ่ตัวนั้นมาตัก
มืออื่นมือไม่เหลือ
เจ จัดงานลงหลอกกันแล้ววะเจ
เห็นเวียงหน้ามือแรง มันเลยเวียง
โอ้หลายทีมครับ ส่วนมากจะเป็นโคมัสุครับโกเบมีอยู่1ตัว
เอ๊ะ
2ตัวครับโกเบกับ โคมัสุโอ้หลายขนาด อยู่นี่ฮิตาชิขั้นหนึ่งครับฮิตาชิน้อย130บ่เหรอ นี่รถของทีมงานเสียให้ครับเสียให้ <laughs> นี่ครับเถาแก่ครับครับเองครับเถาแก่ครับ
เฮ้ย
ดันเองเลย
ดันเองทำเอง
ลุยเองดันเอง <laughs> โอ้ งาน10ล้อครับ ไปเห็นเสียไปเห็นนั่น แลนอยู่น้ำเสียมังกรคือจวดแท้คันนี่แหม บัดอยู่ใกล้เฒ่าแก่บ่นี่ อยู่ใกล้เฒ่าแก่เลยบ่จวดบ่เหรอ
เออ
แลนอยู่น้ำเสียมังกร ปี๊ดว่า ถอยบึ้มดำบั้มข้าวเดียวสองคันสองคันบนท่านเนาะ ท่าน10 ล้อเนาะ
อ๋อขั้นนี้โน่กับขั้นนี้ตัว
บนท่าน กับคันนี้บ่คันพุ่นแม่นบ่น่ะหัวสีฟ้าแม่นบ่
แมน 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 นี่โน่นั่นขั้นอะไร เอ้ยต้องดาวมันละ
ฟ้าวนำกัน มันบ่มีรถร่วมมาซื้อมันเลยว่าฟ้าวเนี่ย เสียรถร่วมมาแข่งกันเนี่ยมันฟ้าวเลยเนี่ย
เดี๋ยวมันมากระตุ้นมันเยอะ
<laughs> กระตุ้นนี่ เสียบหัวปุ๊บเขาเกียร์กึกบึนบึนบึนเออเบิ่ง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 เขาทำบึ้มหมดเนี่ยปี๊ดออก <laughs> เอ้ย นำเอานำเอาเลยเนี่ย
ดูแต่ก็มาซื้อก็มา XCMG
ใส่ใส่
ไม่ล่าสุดใส่ XCMG ออกมาไม่
สีขาวบ่
บ่ ตัวสีเหลืองนั่นล่ะ
อืมอัน
แต่ว่าแกะกล่องมา
ทางพุ่น มาลงหนองนี่โดยเฉพาะเล่นบ่
แม่น
เด็กหลายหม่องยุ่นบ่เนี่ย
สุดปุ๊บสุดน้ำเห็นบ่
อืม
ของรถที่กลับจอดรถเข้าไป
แสดงว่าผู้ใดเขาก็ยังเหลืออยู่บ่เนี่ย
ยังเหลืออยู่แต่ว่าเหลือหน่อยๆของละ3,000 4,000คิว
โอ้
7,000คิว ของเราบ่ถึงหมื่น
ล็อกละ 3,000 คิว 4,000 คิว
แม่น
ล็อกละน้อย
ล็อกละหน่อย6,000 7,000 5,000
อาศัยว่า
ตัวนี้ ล็อกใหญ่ตัวนี้หมื่นขึ้น
อ๋อ
20,000
คือบ่เปลี่ยนฟันใหม่เนี่ยเสีย
แล้วน้องนี่แหละทุกคน
ฮะ แล้วน้องนี่ก่อน
แล้วน้อง
โว้ยตั้ง20,000 คิวเนาะ <laughs> ว่าแต่เพิ่นว่าของกับตู้กันน่ะ <laughs> หมวกเมียให้มาดินี่ โอ้ย ดันบ่ครับบัดนี้
ดันแล้วมาเนี่ย
เอาดันดันดันครับ เอาเสียให้จะดันแล้วครับ ในขณะที่ดันเดี๋ยวพาไปเดินดูหน่อยนะครับ ว่าทีมงานไหนทำอะไรบ้างนะครับ โอ้ ทางโน้นบีบแตรให้แล้วพี่น้องแป๊ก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 แล้ว พี่น้องๆ FC ครับ เจ้า รถจกทั้งหลายครับ สายจก สายจกสาย แบกนะครับ แล้วก็สายดันครับ งานหนองครับงานหนอง SK 200 Mark 10 ครับ มีสีเขียวอยู่ไม่กี่คันครับผม2 คันนะครับ ไม่มีรุ่น8เลยนะครับสำหรับโอเบโก้นะครับมีแต่รุ่น10ชึบ ถ้าใช้เป็น6ล้อได้ไหม งานนี้เป็น6ล้อนี่จะลำบากนะครับถ้าเป็น10ล้อนี่ โอเคครับ นี่ราชาบ่อดินครับ พี่หลง นี่งานตัก ดินค่อนข้างจะ เป็นหินครับ ของเสียหายนี่เป็นหิน ของบางคนก็เป็นตมเป็นเลนครับ อ๋อขุดหลายตัวนี้ ตรงนี้น่าจะได้ระดับแล้วครับ เป็นเลนครับ เอ้ยเป็นหิน ข้างล่างเป็นหิน โอ้พี่น้องเลย สู้คักครับ โอ้ อำเภอเจริญศิลป์นะครับ บางคนจะถามว่าที่ไหนนะครับ ตรงนี้ อำเภอเจริญศิลป์นะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ โอ้ ตรงนี้มีความหนืดนิดนึงครับ โคมาสูรุ่น 8 ครับ โอ้ โคมาสูขึ้นหลายแต่ว่า ไม่มีแคทสักตัวเลยครับ ไม่มีแมวสักตัวเลย โอ้ ก็ยังเอาหกล้อมาแล่นนำได้อยู่พี่น้อง เสี่ยไฮบอกว่าเหลืออยู่สองสามล็อกครับฝั่งโน้น เดี๋ยวผมเดินไปดูสักหน่อยนะครับ ว่ามันจะคือไหม ถ้ามันคือก็ เดี๋ยวมาจวดด้วยครับ ส่วนมากรถดัมจะไม่ทันครับ แมคโครเนี่ยมันเร็วอยู่แล้วครับ ไม่มีปัญหาครับ ที่ไม่ทันส่วนมากจะเป็นรถดัมครับ ทีมงาน พ.รุ่งเรือง ว้าว มันมอนเลย โอ้ <laughs> บ่ใส่เสื้อเลยครับ โชเฟอร์ <laughs> ได้อยู่ในแอร์ บ่ต้องใส่เสื้อเลยเนาะ <laughs> ติ้วติ้วดีแท้ โกเบนี่ ติ้วติ้วเลยครับ <laughs> เครื่องมือ ทีมนี้ 10 ล้อครับ คันนี้ นั้น 6 ล้อครับ งานชาวบ้านน่าจะไม่มีครับปีนี้ครับ ถึงได้มาทำงานตัวนี้นะ 6 ล้อนะ ไม่ค่อยมีครับ ได้จอดเยอะครับปีนี้ครับ ที่ไปเท โอ้ ไกลหน่อยครับ ครับ เอา โอเคครับผม เดี๋ยวผมเดินไปดูที่เขาบอกว่ามันเหลือหน่อยครับ น่าลุ้นไหม เดี๋ยวไปดูครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ